สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวเมช่วงค่ำๆ พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ว่าสิไปหาส่อน
สบายดี สบายดีป้าลุง
งมอีหยังยายลุน เฮ้อ มึงรู้แม่นป่าลงอีกแล้วบ่ ว่าสิไปหาส่อนพี่น้อง แล้วก็งมหอยพร้อม ก็เลยลงมาแล้วก็เลย เอาปลานิลมาแต่ไส
ปลานิลก็มี
เอามาปล่อยมันนะ
ปลานี่ก็มี ปลาค่อกับปลานิล
เอามาปล่อยมันนะประมาณ 50-60 โต
เออ ปล่อยแล้วมันออก
แล้วมันออกมาถ่อทางไทยนะ
มาแล้วมาย่อมาอีก
เอาไปปล่อยเด้อ ปลายังนะทำ
ลูกปลาค่ออะไรอะไร ลูกปลาค่อ ลูกปลาค่อ
ลูกปลาค่อน้อย
ลูกปลาค่อน้อย
ปาดมาคือลง
จักแหละ
อุ้ย ปลานิลเนี่ยไปปล่อยแม่นี่
เราเห็นอีกเลยระเบิดแซงอยู่ในนี่เนี่ยตัวหนึ่ง
เอามามันประมาณ 50-60
อุ้ยพี่น้อง ปลาค่อจักโต สองโต ลูกปลานิล เอาไปปล่อย ไปโยนหนองสาพุ้น เอาลูกปลาค่อน้อยก็เอาไปปล่อยโลด
จับเอาอันนี้ก่อน ยังไปเอาลีดตัวนั้นนำ
ปลาค่อแล้วใส่ของนั่น
จับมันดีเด้อ พุดเลย
พุดมันรู้สึก
มันกะแยงจึกแล้วบ่ แม่มันตายแล้วบ่เฮ้ย
เฮาสิงมหอย
บ่เอาคุนะตัก ยายลุนไปปล่อยบ่โลด ลูกปลาค่อกับปลานิลนั่น
เอาของนะซิมอน
เบิ่งนะพี่น้อง
ลูกปลานิลนั่นอีกก็มี
ลูกปลานิลกับปลาค่อน้อยด้วยนะ
นี่ก็มีตัวนึง
น้ำทางมันก็เก็ดมันออกมันก็สิตาย
อันนี้นะลูกปลาค่อนะ
เอาไปปล่อย เอาเข้าไปปล่อยหนองสาในพุ้นเด้อ
เฮ้ย ไม้น่ะดึงออกข้างพุ้น บ่นั้นมานูนไม้บ่เป็นโต
ได้ปลาค่อสองตัว โอ้ย ในสายปลาไม่ได้โลด ตัวเดียวมันบ่ตายดอก เดี๋ยวมายามอีกมื้ออื่นกะจั่งเอาไปปล่อย
มันแผ่ได้ปลานิล น้องลงตูนนี่เราปล่อยไปแล้วอันปีนี้ มีน้องครับ ซ้ำนี้
ไปไว้พรสายซิมอน ไปไป
ไป
มันดิ้นดอกใส่หักตัวมันสั่น
มันแย่
ทำไมจิ้มลูกชิ้น
กินหลายจะได้เบรกของร่องลูกชิ้นเพิ่นน่ะ
ไปสอนน้องใด
ลงน้องใหญ่
มาส่อนกุ้งพี่น้อง
กดเจอวันนี้
เออ งมหอยเด้อ หอยหลายหลายเด้อ หอยจูบ หอยขมพี่น้อง นี่แถวนี้ เจ้าสิเป็นคนส่อนบ่ทำ
ให้สิเป็นคนงมหอย
ไปนะแม่
มาทะลุไอ้มอนไปนะปลาลุน
งมหอยเด้อ
มันจะปลาอยู่พุ่น
โอ้ย แรงเลย
พาเด็กๆ มาหาส่อน มาหาแนวกินแลงพี่น้อง อุ้ย ป่ายังพุ่นน่ะ
จะปลาค่อเลี้ยงลูกแทน
ปลาค่อเลี้ยงลูก หาลงซ่อน ลงซ่อน
โอ้ย หอยกับอะไรเป็นเก็บ
โอ้ย น้ำขุ่นแล้วมันสิเห็นเกล็ดเนาะ มันนี่น่ะ น้ำใสๆ น่ะ
มาเก็บแม่ซุยหอยนี่บักหลายหนึ่ง
บอล เก็บมันหอยอยู่แทน
ไอ้มอน เอานี่
บืดนะหอยนะ
อันนี้คือชีวิตจริงของเด็กๆ พี่น้อง บางมื้อก็ไปเลี้ยงงัว บางมื้อก็
ไปลุน ไอ้ชิว่า
มาหางมหอย หาอยู่หากิน
ไว้สูงๆ มาแล้วมันสิของขาสูงแล้ว ก็ไว้
โอ้ย หอยเป็นความเลิกตรงนี้เบิ่งนู่นนี่
มันอยู่แถวตื้นหอยนั่น เลาะน้ำ
แม่มันมีแต่หมากหอยแท้
ไอ้ที่บ้านนะมันเที่ยตลอด
เอาลงมาคงดินแน่
แม่นบ่
อันผู้ลอยก็ลอย ผู้ซ่อนก็ซ่อนเนาะ
มีแต่หอย
งมให้มันได้พอแกงเด้อ แต่ว่าหอยหลายหลายพี่น้อง มางมแถวนี้ มันอยู่ตามพื้นดินน่ะ ลูบไป เอามือน่ะลูบ
เอานี่
ทำ แต่น้ำบ่เลิก
น้ำนี่นี่ก็เลิกไหน
นี่ หอยหัวโคมไว้ในลักลี่เพิ่นลืม โอ้ย
เอามาเยือง
ยายลุนพามาหาส่อน ทำอย่าแส่เลยเด้อ ปีงจับเด้อ ไปไวแน่ มีเด้อ
ไปไวกับบ่เจ๊เหลือจักที่ไปช้าๆ อันหัว
ตัวนั้นแหละตัว
แค่มืดพูดจะมาสอน
รอลุ้น รอลุ้น
ก็ว่าสิให้มันมืด
มืดแล้วมัน
คือหัวโคมมาไว้
บอกพี่น้อง
เศร้าลงเลย
ถึงอยู่บ่
โอ้ย มีแต่หอยพี่น้องหอย
เอา
สอนกุ้งบ่ได้หอยบ่ ขึ้นมา
มันบ่ถือก็ มันยังเว้นเลย
มันทันมืดบ่ น้ำมันหลายเนาะ น้ำ จูบัดจกหอยนะมันขาดแล้ว อ้าวของก็มาใส่หอยแบบนี้
ตอถุ่มหอยหอยหน่อยง่าย
ไม่ใส่
ของก็มาใส่หอย
หน่วยเดียว
อาสะเบิ่งดู
พาที่หาหน่วยกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะ
สะไปก่อน
เออกุ้งเฮา
แต่ไม่ใส่กุ้งกับช่องชำโต
มันแม่กระปู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กระปุกอะลูก
ย่านมาย่านกระปูได้ดิ
หอยนะขนาดบ่ได้งมได้นี่สอนซื่อยังได้
น้ำนะน้ำนะ
มาห้ามคู่นะห้าม
เอาเก็บเอาแม่หอยนะอันนี้มีแต่หอยขม
อันนี้กุ้งกุ้งกุ้ง
ทางตีนนะอย่าเหยียบทำกุ้งในตีนนะอย่าเหยียบนี่ตัวใหญ่
อ้าว หอยก็ใส่ของเด้อ
ไม่ใช่
นี่หอยเห็นอยู่
เดี๋ยวเลย
หอยนะใส่ของเนี่ยมันสิปนกัน
เก็บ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 
ถ้าเอาปลาซิวมาปล่อยน้ำ
แต่ว่าตัวเองงบแล้วแห้ง
เอา เก็บนะ
แค่มือพุ่น
โอ้ยไปจักแหละว่าย่างลงมากับสิมือ
ต่อโค้งผมจะมาเนาะใช่ไหม เนาะ
เดินห้ามหน่อยนึง
ต่อโค้งผมจะมาถึงได้มันมืด
เขาตกวง
โอ้ลูกน้อยมันนี่นะ
เดี๋ยวลงไปยามโต่งเดี๋ยวพี่น้องโต่งที่สองเนี่ยอันเขียวๆอ่ะ
อ๋อถูกประคอคือ
ใจ
ปลาคอเลี้ยงลูก
ปอ ลองดู
แค่กูเอาลงมาน้ำชูน่ะ
อุ้ยบริมือ
เดี๋ยวสิขึ้นแวะลงไปยาม
ลง เข้าไปเอากุ้งเขางมในปลาซิวแข็ง
เนี่ยใส่กรอบ
ทีซอยมันไปคือ
ปลาสีงม
เบิดละบ่
ปล่อยแล้วก็งม
ไป
มันยังเว้นเราบ่จะคือพี่น้องเลย
ไปถือคู่
ไม่ใช่ยังเสือปลาซิวไป
มา
เนาะ
ปล่อย
เธอ
บริลงน้ำไปถือคู่นะเลาะน้ำใจนะอ้าวออกนะไม่หอยนะเอาลงมาหอยหน่อย
เมื่อกี้เขาเห็นป่า
หอยน่ะหลาย
จะเก้าบ่ได้มีหอยเนาะ
เอาไปใช้
นี่ในบ้านนี่นะน้ำใสๆนี่มันอยู่ในตื้นเลย
ชูหลอกอันตะพังนี่หอยน่ะชูบ่ต้องลงเลย มา
เขาได้ปลาซิว
ตามเบิ่งเบิ่ง
อย่าไป
ตาม
อยากเข้าว่ามันกี่เนื้อคือ บ่ได้
ทำอย่าเล่นเลยเด้อปิงสิจับ นั่นนี่นะปิงหลายสิเด้อสิบอกให้
วิ่งหลายนะครับอยู่นี่น่ะ
มันเห็นน้ำนอนะเฮ้ย
แบบนี้หนำนอท่าน
แย่
มีแต่ของ โอ้ยบักนี้น้ำนอ
เดี๋ยวรอรุ่นรอรุ่นพี่น้องเราสิได้
หลายพวกบักนี้น้ำนอละ
แต่เอาน้ำมันหลายเนาะ
โอ้น้ำลายเนาะ ยัง
มานอยู่บ่ มานอยู่บ่พี่น้อง
มีอะไรไหมเอ่ย
บ้านมาหอย
ไม่ใส่หอย
มันยังเว้นมันแล้วก็จะเข้ามา
หอยลายแท้
สอนค่ำๆบ่ได้
มันต้องคำกว่านี้
เจอ
มันเว้นมันบ่ถือ
เจ็ด
ไปเก็บ
เขาว่าสอนกุ้งต้องสอนค่ำๆ
แม่น มันต้องถือ มันมืด
อย่าเอาคุบมาบังออกดู โอ้ย สอนมาได้กับพี่แต่บักหอยพี่น้อง อาสา
กุ้งก็ลายอยู่ เฮ้ย แมงเหนียวเข้าบ่จ้ะ
นี่ว่ากุ้งนี่ก็มีอยู่ แต่ว่าบ่หลายเนาะ
พอได้เก็บ
อันนี้มีแต่บักหอยเด้อพี่น้อง
ไอ้แถวไม้นี่มันกับดาบอยู่
เก็บเอาหอยนะใส่ของ
ของมา
หอยนะเขาตั้งใจงมเนี่ยหลาย
แม่นเลย
อันนี้นะมัน
ตั้งใจเล่น
โอ้ ลูกน้อยมัน
อันนี้สอนซื่อๆมันยังได้
มันไม่ของนะ เอาใส่ได้ไหม
ไอ้ใช้เอาสีงมคอน
น้อยแล้วก็จะเอาลูกไว้มันใหญ่เอา
เฮ้ย เอา
เฮาได้หน่อยเนาะลูกแสง
เอาให้ เอาใส่น้ำมันชิมอนน่ะ โอ้
หอยหยัง
หอยอัน หอยขี
หอยงง
หอยงง
โอ้ย คันบ่ได้นะ พากันงมหอยโลด ขอว่ายังสิได้หลายกว่า
แม่นดิ
อันนี้มาเลย
ทำ
สอนไปอีก
แต่อันพายลุ่มนะมันเลิก
โอ้ย สอนมาได้ดอก
แต่ว่ากุ้งหลายได้
กุ้งหลาย
สอนเลาะคันบาทนี่
คันก็อยากเลิกเด้
น้องลากไปทางลี่พู้น
เชลุน
หาแถวนี้ไปถ่ายบ่
แถวน่ะไปแถวนั้นบ่ได้อันนั้นเด้
ไปขึ้นทางลี่พู้น
อ่ะ งมหอยโลด
ชุมเฮาลงค่ะ ชุมบ่หันนะ ชุมเฮาไปทั่ว ตกตะลุก หักบ่ได้ไปข้างนั้น ข้างนั้นมันเป็นห้อง
งม พูดนะชิมอน งมหอย
ไอ้ไล่หอยคอน เออ ไปหาคอนนะ
น้ำ น้ำ
บักหินน้ำน้อยอย่าเพิ่มมาลงทัน
นี่มาแล้วมันหินน้ำน้อย ไปที่นั่นลาดลง
ขึ้นแรงผมบ่
หอยนั้นบ่ได้อยู่แต่ตามตอไม้คอนไม้ดอก แถวขี้ดินนะลูบไป มีแต่หน่วยใหญ่
โอ้ ปกติหอยมันจะขึ้นนะฮะ ปกติหอยมันขึ้น ขึ้นผู้ เออ
จมน้ำเด้อทำ
เอามา มา พอมาแน่
ปาด บักสีดาสุก เด็กๆ ขึ้นมา ไวๆ
ไอ้มันเลิกอยู่
มึงพลังงานของออกป่าไปเด้อนะ
เออ ป่าออกเด้อ
เด้อ มื้อแลงนะ
ไวๆ ไวๆ ปาด พี่น้อง บักสีดาสุก อย่าเฝ้าเก็บ อย่าเฝ้าเก็บ เบิ่งแหน่ หมากฝรั่งสุกหุ่งอยู่
นี่มึงเนี่ย
อย่าพาเก็บ อย่าพาเก็บ
ข้างล่างเต็มท้องนา
เบิ่งได้พี่น้อง หมากสีดา
มึงไง
เบิ่งได้ข้างล่างอะ มึงแน่นี่ ผู้หล่นกองอยู่ หวานอยู่ หวานบ่ บ่มีหนอนติ นี่พี่น้อง
นี่ไง
นี่นี่
ของเฮามันทะเลสุกซ้ำ นี่ เจ้าเบิ่งไม่สิเขาลอยอยู่เอง ของเฮาใจไก่ชม
เอาแม่นบ่
เอ้า มันยังทะเลอยากสุก ได้ที่แดง
ฮะ ใจแดงบ่ แม่นบ่
ใจส้มนี่ เดี๋ยวเอา
ว่าไงพี่น้อง เคยหมากสีดายังไงล่ะ มันเกิดเองพี่น้อง เกิดหรือเขาปลูกกับบ่รู้ มันอยู่แนมคันหนองสาเขา
ตะกี้มันเกิด
แต่ว่าสุกหุ่งล้นกองอยู่เด้อ อันปิดหน่วยแดงๆ แบบเป็นตาแซ่บให้ค่อยเนี่ย พี่ทางนี้ โอ้ย หน่วยน่ะคือเป็นตาแซ่บแท้นั่นนั่นในเทิงนะ
นี่ โอ้ย นี่ นี่
อุ้ย นี่หน่วยนี่เป็นตาแซ่บแท้
นี่
พี่น้อง นี่ลูกนี่
นี่
ง่ายเขากิน นี่พี่น้อง มันเป็น เคยหมากสีดายังไง บ้านเฮาเอิ้นหมากสีดาใจคังหรือว่าใจสีชมพูนะ แต่ในกล่องมันบ่เห็น อันคือบ่เป็นหยัง ตัวแดงนี่ ตัวสุกกับข้างมันเป็น เอา คือแซ่บเสยไหม หิวข้าวบ่ เบิ่งแน่พี่น้อง มันสุกไปเลย แต่เขาเลือกกิน มันหลายอ่ะ นี่ เดี๋ยวสิลองกัดเบิ่ง โอ้ย เห็นได้หน่อย นี่ บักลายๆ หนึ่งอยู่ลุ่มมันได้ง่านี่เห็นอยู่นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง สะอ่อนบ่ หมากสีดานี่มาเก็บเอาได้ไหม มาเก็บดู นี่น่ะ มันสุกไปแล้ว หมักแบบแข็งๆ ก็ได้
ไง
สรุปมาสอนหรือว่ามากินมักซิดานี่ฮะ
เบิดคุอย่าง
บ่ต้องเก็บหลายแล้วเก็บเอาแต่พอกินนะมึงเนี่ยเป็นตาสะอ่อน มันเหลืองหมดเลยแต่มันยังมันบ่ได้นิ่มเด้มันแบบ
มันยังแข็ง
เออเขาเอิ้นกรอบๆมานะมาลองซีมมึงดูกัดเบิ่งดูแซ่บบ่แต่ว่าตัวซุกมันหวานอยู่
อ่อนมันสิออก หวาน
เบิ่งฮะเดี๋ยวสิซูมเบิ่งก็จับตัวนี้ดูจับสองอันนั่นละนี่พี่น้องมันเป็นอันเคิ้นนะใจสีชมพูนะมาพูดนะต้นนะมีสามสี่ต้นปะปะปะ
ป่าขอเลี้ยงลูกปลาคอเลี้ยงลูกเงียบเงียบน้อง
มีอยู่นี่นะสิงมหอยบ่
เอาไม่หอยนี่นั่นแหละสอนอยู่บาทหนึ่งโอ้ยอยู่เลิกๆผู
นี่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 เด็กนะมันเห็นอยู่น่ะบัวบัวบัวอยู่นะแม่
เอาหอย
ปลาเลี้ยงลูกบ่บ่ต้องเอาดอก
ถ้ามันใหญ่ก็เอาเนาะมันน้อยก็บ่เอา
เอาแต่แม่มันแล้วก็มา
อ่ะมีป่าอยู่นะไปยามละ
นอบ่
มี
บ่มีบ่
มันบ่ทันลองดอกมันไม่ใช่
ย
นี่น้ำมันล้นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโต้งอันเบ้าหมีเด้หน้าเขาเจ้าบ่มาเฮ็ดเขาเจ้าปลากันเลยเขาเจ้าให้มาเฮ็ดเอา ก็เลยลองมาใส่โต้งไว้ แต่ว่าปลาในพายนี่แหละสองสามพาย
ป่าพายมันอยากลองสุดท้ายเลย
แม่น
ให้หน้าน่ะมันลงก่อนอยู่แล้ว
โอนบัดอันบัด
ไปไปอันสีสอนใส่อีกเนี่ย
นี่ได้สอนบางบัดนี่จะขึ้น
เลิกเติบเลิกหากมันมีตะลุกเด้อระวัง
มันเลิกแดะเนี่ย
มีตะลุกในนี่นี่เขาสิบอกเขาสิบอก
ได้
เขาสิบอกเจ้าบ่เจ้าหัวเขาสิบอกเพจให้นี่เพจมาหาเพจนี่บ่เลิก
มันเลิกนะนี่นะถ่วมหัวยื่นมือพุ่น
ไม่ใช่ในก้นนี่
เฮาลงตะลุกก็บ่ได้
เนี่ยทางหม่องซิมองเขาใส่หั่นเด้แต่ว่าลงเลิกได้นะกุ้งลายนั่นนี่นะ
ก่อนเขาโจกมันก็เลิกอยู่แล้ว
มาเงี้ยไว้ข้างๆนะถ้าจมแล้วก็ลอยน้ำเลยจมเนี้ย
อย่าลงน้ำอ้ายนะ
ถามมันเลิก
ยายา
พายตัวนี้อย่าลงน้ำอ้ายนะไปพันถูก
เออมันบักกี้มันเลิกเลย
เดี๋ยวเพิ่มให้เราไปก่อนให้เราไปก่อน
มักซิดานะสุกหุ่ง
อ๋อสุกเหลืองหุ่งเลย
มันก็หวานอยู่เด้แต่ว่ามักซิดาใจข้างเด้
เขาปิดถิ่มก้องอยู่หันนะ
พุ่นลงเลิกพุ่น
ลงมาพี่ ลงมาทางพี่ นั่น นี่ก็เพียง นั่น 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 ในหันนั่น ระวังไม้เด้อ แถวนั้นน่ะ มีไม้นะ เออ เราตกแล้ว
ไม่ใช่ว่าเพียงคอสูมันเพียง
พุ่น พุ่น ตะลุ่มพุ่นเลิก นั่น
เออ ในหันน่ะแล้วเด้ เราขึ้น
ทางพุ่นมันเลิกนั่น
มันบ่อนมันขาดอันนั้นเป็นห้อง
มันก็ห้องมันไว้ พี่มันก็บ่ได้เป็นหนองแล้ว เขามาจกมันเป็นหนอง
มาเขาไปหาเป็นห้อง
เขาโจกเก็บคันมัน
หอยแถวนี้บ่มีบ่ซิมอน
นี่จะเก้าคนนั้นแหละมันจะเป็นหอย
หากมันอยู่พื้นดิน
กูอยู่พื้นดิน บ่ได้หาใช่เนาะ จะหาในคอนบ่
เออ ของยังมีอยู่
บ่หมานเด้
บ่มีบ่
มีอยู่ ยัง เอาอีหยัง
ปลารดน้อย
ปลารดน้อย ยังแดง
ๆ ตกซ้ำกันแต่ละบาท มีไผเหรียญไผ
บัดงมหอยน่ะนะ
หมามันสิหมดออกแล้ว มันหมดออกแล้ว
หมดก็ย่า มันเหยเอาไปเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยพี่น้อง
จักในใส
บ่ถือพี่น้องเลย
กุ้งก็บ่หลายดอก
ตัวใหญ่
น้อย แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่ โอ้ย ไปงมหอยเพราะนั้นแนวมันสิได้กินเขาว่า หอยน่ะหลายโพด
บ่เอาเด้อปลาซิว
งมน้องๆ
เห็นเขาเอาลงหมองเก่า เก็บเอาไหมหอยนี่
บ่ได้พี่น้อง มีแต่บ่หลาย
เบิดแล้ว บ่เที่ยวน้อยได้ก่อนนะ บ่เอาเก็บนะปลารุ่น
ไม่ใช่
เฮ้ย
เห็นเพิ่นบ่เอา
ยังกว่ายังเมื่อกี้นี่
ปลาซิวนะบ่เอา เอาแต่กุ้ง
ไป
แม่งอันนี้ก็บ่เอา
ปล่อย
ปลานะ แม่งเหี่ยก็บ่เอา
พอบ่ ไปงมหอยพุ่น
เก่าก็ได้
ไป ไป ขึ้นไปงมเทิงพุ่น
งมมึงด้วย ลงมึงด้วย มาแล้วแท้ตินะ
หิ้วเอาทางนะ
โอ้ย หน่อยๆ ก็บ่เอาเลยเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปสอนก็บ่ได้ ได้ยุบหนึ่งเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้แต่หอย สงสัยสิได้หอยแล้วเมือแกง เบิ่งดูหอยหลายๆ บ่
เช้า
พุ่น มีแต่หอย แต่ว่ากุ้งน่ะได้ยุบเดียวพี่น้อง ได้ยิบเดียว
เดี๋ยวจะใส่กุ้งก็ได้
โอ้ย
บ่มีบ่ซื้อ
แต่ว่าปลาซิวก็บ่เอา ปะ ปะ เมือปะ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ค่ำแล้ว สบายดี
กำลังมืด
ได้แต่หอยโพด มื้อนี้เขียดจะหน้ากับห้องแล้ว
แค่ทำไมจะลงมามื้อหน้านะ
แกะแล้วมันอยู่เลาะคันอยู่
มื้อแห้งแล้วใส่เบ็ดยามเบ็ดแล้วแม่มาขางๆ มันละ